สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หลายๆคลิปเลยนะครับวันนี้ ตามที่สัญญาไว้นะครับว่าจะแจ้งการลดราคา ต้อนรับปีใหม่ผลผลิตจากไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับมีอะไรบ้างครับ ที่จะลดราคาให้กับทุกท่านได้ใช้ของ ประการแรกก็คือผลผลิตก็คือไส้เดือนนะครับ เนี่ยยังเป็นมูลไม่สวยผมจะให้ท่านดูตัวไส้เดือนหน่อยว่ามันเป็นยังไง ที่จะลดให้ท่าน ที่จะลดให้ท่านว่าท่านอยากจะซื้อเขาไปไหม เห็นไหมครับ ท่านอยากจะได้เขาไป ทนุถนอมบ้างไหม <laughs> เนี่ย โอ้โหมันสวยงามมากนะพี่น้องเอ๋ย มันสวยงามมากๆเลยมารบกวนเขาอีกแล้วนี่ มารบกวนเขาอีกแล้ว นะครับ จากราคาหกร้อยนะครับ เพียงสี่ร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับท่านใดที่สนใจก็กิ้งกลางเข้าไป สี่ร้อยห้าสิบมีคางคกด้วยมีคางคกด้วยเดี๋ยวโดนนะครับ กิโลละสี่ร้อยห้าสิบสวยๆงามๆเลย นะครับ อ้าว สถานีต่อไปครับมูลไส้เดือนสวยๆครับ ยังไม่ได้เก็บนะครับพี่น้องยังอยู่ในที่เลี้ยงนะแต่ให้ท่านดูความสวยงามของเขา นะครับปกติมูลไส้เดือนเนี่ยจะขายอยู่ ปลีกกิโลละยี่สิบบาทนะครับตันละหมื่น เนาะ จะลดราคาเหลือเพียงกิโลละ สิบห้าบาทนะครับ ตันละ แปดพัน บาทส่งถึงที่เลย ส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวจะแจ้งนะครับเดี๋ยวจะจำไม่ได้เดี๋ยวจะลืม <laughs> เอาเป็นว่าขายปลีกกิโลละสิบห้าบาทนะครับ ถ้าเป็นตันก็ตันละ แปดพัน อุดหนุนนะครับผม ต้อนรับปีใหม่ยาวๆไปเลยพี่น้องนะ วันที่สิบสองเจอกันที่มทสนะครับกลุ่มครับนะครับกลุ่มครับ จะมีการสาธิตหลายๆอย่างครับผมนี้คือสถานีที่สองผลผลิตที่จะลดราคาครับพี่น้องครับ สถานีต่อมาหรือจุดต่อมาสินค้ายอดนิยมดินปลูกครับท่านครับ ปกติกิโลละห้าบาทหลายท่านบอกโอ้ยแพงตอนหลังนี่ไม่แพงแล้ว ซื้อกันอุดหนุนกันโอ้โหน่าชื่นใจ นะครับนี้คือ หนึ่งถุงสี่กิโลปกติก็จะขายยี่สิบบาทนะครับ ตอนนี้จะลดราคานะครับถึงสามสิบเอ็ดมกราคมเลยนะครับ เพียงกิโลละสี่บาทเท่านั้นนะครับสี่บาทเท่านั้น ถ้าท่านซื้อเป็นถุงห้าโลถุงใหญ่เลย นะ ถุงใหญ่เลยนะครับถุงใหญ่เลยยี่สิบโลยี่สิบเอ็ดโลก็จะมีแถมให้เหมือนเดิม เพียงกิโลละสี่บาทเท่านั้นนะครับ น้ำหมักมูลไส้เดือนครับเดือดผุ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 ดเลย ดีอย่างไรนะมีคลิปให้ท่านชมไปแล้ว อ้าว นี่ที่ใส่ขวดบรรจุขวดเรียบร้อยแล้วปกติขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร ขายอยู่ สิบห้า บาท ลดราคาเหลือ สิบสอง บาทครับท่าน สิบสอง บาทขาดตัวเลย สิบสอง บาทแล้วก็มีลดอีกด้วยนะซื้อหลายขวดก็ลดไปอีกนะ เพื่อให้ท่านได้ใช้ของดีๆนะครับจาก ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับท่านครับ ดีอย่างไรนะท่านเห็นแล้วใช่ไหมพริก ดกจริงๆนะ ปกติขวดละสามสิบบาท นะขวดละสามสิบบาทอันนี้เพิ่งทำใหม่ครับทำเมื่อสักครู่นี้เอง ยังไม่แดงอันนี้แดงแล้วแดงใจวายแล้ว ลดราคาเหลือเพียงขวดละยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาทแนะนำวิธีทำให้ด้วยนะครับท่านใดที่สนใจวันที่สิบสอง ธันวาคมเจอกันที่งานมทสหกเจ็ดนะครับผมก็นำเรียนทุกท่านด้วยความเคารพนะครับนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับท่าน พริกนะครับ พริกชี้ฟ้า ลดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ดอกพรึบเลย แล้วก็ลดด้วยน้ำหมักมูลไส้เดือนเห็นไหมครับ ไม่มี เพี้ยแป้งไม่มีอะไรเห็นเลย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือผลผลิตจากไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์ม ส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมูลวัวอะไรต่างๆนั้นรับเข้ามา ก็ยังราคาเดิมนะครับ ยี่สิบบาทเอ้ย ชุกครั้งครับถุงละยี่สิบบาท นะใส่ถุงแล้วก็สามถุงห้าสิบครับ อันนี้คือส้มโอนะครับ ตัดมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะลงถุงสะเดา มันแล้วคือมอนนะครับ มันมารีนะทั้ง ดำตุรกีนะครับแล้วก็เชียงใหม่ห้าสิบครับผมพร้อมที่จะนำให้บริการนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้มาตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล้มลุกคลุกคลานบ้างคลานไปบ้างเดินไปบ้าง นะปีหกเจ็ดน่าจะได้เดินปลอนะครับ ต้อนรับปีหกเจ็ดครับลดราคาเพื่อเป็นการสมนาคุณให้กับทุกท่านนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้าโทรได้เลยนะครับโทรจองโทรสั่งได้เลย บุญรักของมิ่งนะครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ครับผมวันนี้มา ทำเกษตรมาเลี้ยงไส้เดือนนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจขอให้ทุกท่านมีความสุข ตลอดปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก ที่จะผ่านนี้และก็มีความสุขตลอดไป สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่ำรวยเงินทองขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับผม